โอเคเรามีทั้งฮอทั้งรถเรียบร้อยแล้วเรามาอยู่ที่
อยากร้อง
airstrip บนตอนนี้โอ้โห
ไอ้ที่แอคที่บนแม่งโคตรแจ็คพอตเลยที่ไม่เคยเล่นอย่างนี้ครั้งแรกเลยกูเล่นอย่างนี้ครั้งแรกอ่ะ
ไปดูศพผู้โชคร้ายกันหน่อย
ไอ้ที่
พี่ต้าสตาร์ทฮอรอเลย
มาแบบ เจอพอดีอ่ะ
โอเค
สตาร์ทแล้วนั่งรถรอนั่งฮอรอแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วใครเนี่ยเข้ามาเนี่ย เอาศพผู้โชคร้ายสองคนผู้ครอบครองออฟโรด
แม็กสตาร์แน็ก เฮ้ยเหมือนจะมีแม็กสตาร์แน็กว่ะเฮ้ยแม็กเอเคเฮียทำร้ายกูอีกแล้ว
ไปตอนนี้เรากำลังกลับ
โอ้ย
มายังมายัง
ไปไปกูกำลังจะกลับให้
เฮ้ยเอาไม่เฮ้ยเดี๋ยวจำชื่อก่อนกูจำชื่อก่อน
ขึ้นยังขึ้นยัง
ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ย
จำชื่อ
เฮ้ยยิงซอมบี้นะเว้ย
ลีโอมาสเตอร์เนี่ยคนคนชื่อลีโอมาสเตอร์อยู่สตาร์ดี้
เฮ้ยโดอาร์มาเกดอนอาร์มาเกดอนคนที่คิดว่าน่าจะมีฮอ อาร์มาเกดอนใครเนี่ย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน
มาคิดอยู่เนี่ย
ที่อะไรนะ เดี๋ยวโดมกำลังมาไอ้นี่อยู่
จะให้จอดฮอที่ไหน
ที่ที่เดิมก็ได้นอก map โดแต่คราวนี้ไกลหน่อยก็ได้คราวนี้ไกลหน่อยก็ได้เดี๋ยวขับรถไปรับได้
เฮ้ยครั้งนี้ครั้งนี้ขออยู่บน airstrip ได้ปะ
บนคือยังไงได้ได้ได้หมดเลยยังไงก็ได้แต่เอาแต่ขอให้อยู่นอก map อ่ะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันชื่ออาร์มาเกดอนสองคนเลยว่ะไอโด
ฮะ
จริงปะ
ตั้งชื่อซ้ำกันนี่ไงไม่รู้
สตัดดี้ผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่กู study แล้วกูก็เนี่ย study แล้วกูก็ได้ทีละคนละ
อืมอ้าวคาดว่าจะมีหอแต่เป็นมีรถยนต์ว่างั้น
เฮ้ยทำไม เซิร์ฟแดงอยู่วะถ้าเกิดตกตอนนี้แอดมินรับผิดชอบป่ะเนี่ย
เฮ้ยมันไอสองคนนั้นมันถือปืนอะไรนะ
ก็นี่ไงหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ไก่นี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่กับไอ้ปืนที่กูใช้อ่ะปืนที่กูเก็บมาไม่ใช่เคปืนที่กูเก็บมา
เอเคนะ
เฮ้ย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 มีคนหลุดแล้วเฮ้ย
กูรู้แล้วว่าไอ้คนนั้นนะคนชื่ออะไรนิโคฟังนี่ไง ของอะไรปะ ปะ เดี๋ยวแม็กซ์ตาร์แน็กเราค่อยหาก็ได้
อยู่จุดที่เรียกว่าสองศูนย์หกแล้วกันง่ายๆ
จริงๆว่า คือบอกว่าไอฮอแบบเนี้ยฮอแบบที่ที่เราฮอที่อยู่ใน DayZ อ่ะมี
กี้กี้กี้เปิด map ดูอ่ะกี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
เปิด map ดูแล้วเว้ยแล้วแล้วมึงเห็นไอ้บนบน airstrip ใช่ป่ะมันมันจะเขียนว่าสองศูนย์หกอ่ะภูเขาบน airstrip อ่ะกูจะจอดตรงนั้น
เฮ้ยตรงนั้นมาไอ้นี่ไปเปล่า
อ่ะ
ฮอฮอตอนนี้อยู่ไหนครับฮอ
ยังไม่จบเรื่องฮอเหรอ
ตอนนี้อยู่เชอร์โน
ยังเติมไม่เต็มครับเติมเยอะตอนนี้
บอกเข้าไป
ยังเติมไม่เต็มครับยังเติมเยอะตอนนี้ตอนนี้ได้ขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ได้ขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับ เติมคนเดียวครับ
ไม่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 กระตุก
เฮ้ยนอก map นี่
เติมคนเดียว
ตุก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 
ไปรอด้วย
ได้ละมันเลยเส้นละ
นี่น่ารัก
ไม่เป็นไร
เนี่ย
สูงกว่านี้ดีกว่า
กูเนี่ยต้องเป็นคนขับรถไอ้บัส
เอ้ย
แม่งเท่
เออแค่นี้เนาะ
ไกลหน่อยไกลหน่อยมันนี่ไปมันนี่ไป แบ็คเจียนแม่งเท่ว่ะ
น่าน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเอา
กูแม่งโคตรยอดแล้ว
กูส่งรูปให้มึงด้วยหารูปปิงปองให้
โอ้ ไม่เอาสาวลูกอันนี้ขึ้นอยู่
เกียร์รถ
ไอ้เหี้ยแม่งเท่อะที่จะสาดาวโอ้ยจับจับ
ใคร
ไอ้เหี้ยมันมันน่าจะเป็นแบบขึ้นหลายๆคนแล้วมัน
ใครเห็น
ขึ้นหลายๆคนแล้วมันน่าจะมี
บอกตรงนี้พันห้าร้อยเมตร
ที่หลายๆคนแล้วหลายๆรูปขึ้นนะนะ
เออแจ่มมาก
มันทำยังไงวะรูปอ่ะ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
โอ้ยยาวหนึ่งเยอะ
ถ้าจะรูปใครขึ้นรูปมึงขายไม่ออกนะเว้ย
<laughs> รูปบุฟเฟ่
เหี้ย
มึงมึงขายไม่ฮอลำนี้หรอกถ้ามึงอยากมึงก็เอาดูนี่ไปด้วย
เฮ้ยกูเอากระจกทิ้งเหรอวะ
ฮะ
กระจกแม่งเป็นปัญหา
โอ้กระจกแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อย modify
อ่าพี่ต้าตอนนี้กูลืมเลยว่าว่าต้องหันหน้าทางไหน
เดี๋ยวค่อย
กำ ดูในฮอก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมันมีเสาไฟนั่นด้วยนี่หว่าบัสเสาไฟฟ้าเนี่ย ไอ้ที่ตอนนั้นที่กูมันซุ่มพวก ทั้งหลายนั่นน่ะเฮ้ยมีรถนี่หว่าอ๋อไม่ใช่รถพัง
รถหาเลยนะท่าน
รถไงมันวีพัง
เราอยู่ตรงกับโอชาพอดีเลย
โอ้จ้า แต่นั้นแถวนั้นแคมป์เบียคิวเคยไปตั้งเลยเป็นแคมป์หลักเลย ตอนนั้นกูเคยจะไปนี่ว่ะไอ้ออฟฟี่ไอ้ที่ออฟไหน
เฮ้ยเราต้องหันหน้าไปทางไหนวะพี่ต้ากูพลาดว่ะ
เข็มทิศดิเข็มทิศ
มายังไงอะ
เข็มทิศ
จำไม่ได้แล้วว่ะ
เล็งแค่ใต้กันนะ
คิดคิดอะไรไม่ออกเลยตอนเนี้ยคิดอะไรไม่ออกเลย
เล็งแค่ใต้กันนะ
ดูก่อนน้ำนึงเดี๋ยวลงจากฮอก่อนแล้วดูให้
เฮ้ยบัส
ฮะ
เอาเร็วเนี้ย
ฮะตรงนี้นะ
กูเล่น
ก็หันหน้าขึ้นเหนือก็ได้นี่
ใช่เหรอ
ก็นี่นี่ก็ทางนี้คือเหนือ
ตอนไหนอ่ะ
เนี่ยตรงไปก็คือเหนือ
กูอยากไปจอดแถวนู้นไหนบัสแถวนู้นมีคนชอบมาเยอะ
แต่ถ้าฮอตรงๆจริงๆก็คงจะเป็นลองลงมาดูเลย
พี่ต้าขึ้นฮอก่อนนะ
กูว่าแอร์ทิปก็เมื่อกี้ไอ้เหี้ยนั่นก็มาหาแอร์ทิปนั่น จริงๆรถไม่ต้องใดๆมากก็ได้รถว่าหาไม่ยากหรอก
ไม่อยากโอ้ เฮ้ยโจ ยางรถ
ล็อก
รถเหมือนเดิม
เออครั้งนี้กูจะไปจอดที่เดิมนะเว้ยเพราะว่า
ล็อก
เดี๋ยวมันมีมันมีปัญหาก็คือกูงง
ไม่มีปัญหาแล้วมันก็แค่นั่นแค่เหรอตอนลงมันก็ เดิมแค่เหรอลงก็มึงลงแล้วมึงก็วิ่งมาทางตรง
เฮ้ยกูไม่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 เสี่ยงดีกว่ากูพูดอะไรไม่ออกตอนนี้
ไม่โดนกูด้วย
พูดอะไรไม่มองมันควร ไม่เจอ
อ่ะเดี๋ยวว่าขับรถเล่นกันดีกว่าเอา
โอเค ผมแค่นี้